โอ้ย จีนตกหมด นี่ กำใหญ่กำหลวง ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย ข้าวนึ่งก็ติดมือ เหมาะขนาด ลำแต๊ลำว่า ลำแต๊ลำว่า เหมาะขนาด โอ้ย จีนตกหมด นี่ กำใหญ่กำหลวง ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย กิ๋นข้าวกั๋นเด้อ ข้าวตอน กิ๋นข้าวน้ำข้าวตอนกั๋นนะคะ สวัสดีเจ้า วันนี้แม่ปามากิ๋นเนี่ย อ๋อ ข้าวบ่าย ข้าวบ่ายน้ำพริกหมูดำ ลำแต๊ลำว่า กิ๋นไปเตียวไปเนี่ย โอ้โห ตกหมด ลำแต๊ลำว่า กิ๋นข้าวกั๋นเด้อ ข้าวตอน กิ๋นข้าวน้ำข้าวตอนกั๋นนะคะ เน่อกับน้ำพริก เหมาะขนาด วันนี้บ่มีหยังเจ้า มากิ๋นหื้อผ่อบะลิกบะหลอกบะลายเนี่ย เหมาะขนาด กิ๋นกับต้มหน่อ เน่อกับน้ำพริก เหมาะขนาด วันนี้บ่มีหยังเจ้า มากิ๋นหื้อผ่อบะลิกบะหลอกบะลายเนี่ย เหมาะขนาด กิ๋นข้าวกั๋นเด้อ ข้าวตอน กิ๋นข้าวน้ำข้าวตอนกั๋นนะคะ เน่อกับน้ำพริก เหมาะขนาด วันนี้บ่มีหยังเจ้า มากิ๋นหื้อผ่อบะลิกบะหลอกบะลายเนี่ย เหมาะขนาด กิ๋นไปเตียวไปเนี่ย โอ้โห ตกหมด กิ๋นไปเตียวไปเนี่ย โอ้โห ตกหมด อยากเข้าตอน กิ๋นกับต้มหน่อ โอ้ย จิ๊นตกหมด นี่ กำใหญ่กำหลวง ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย ลำแต๊ลำว่า อยากเข้าตอน โอ้ย จิ๊นตกหมด นี่ กำใหญ่กำหลวง ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย ข้าวนึ่งก็ติดมือ เหมาะขนาด เหมาะขนาด กับข้าวเหนือกิ๋นกับมือมันตึงลำเน่อ ป้อแม่ปี้น้อง ล้างมือละก่อนตี้จะมากิ๋นนี่นะ ไปเตียวไปเนี่ย โอ้โห ตกหมด อยากเข้าตอน กิ๋นไปเตียวไปเนี่ย โอ้โห ตกหมด โอ้ย จิ๊นตกหมด นี่ กำใหญ่กำหลวง ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย เหมาะขนาด กับข้าวเหนือกิ๋นกับมือมันตึงลำเน่อ ป้อแม่ปี้น้อง ล้างมือละก่อนตี้จะมากิ๋นนี่นะ เน่อกับน้ำพริก เหมาะขนาด วันนี้บ่มีหยังเจ้า มากิ๋นหื้อผ่อบะลิดบะหลอกบะลายเนี่ย โอ้ย จิ๊นตกหมด นี่ กำใหญ่กำหลวง ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย เน่อกับน้ำพริก เหมาะขนาด วันนี้บ่มีหยังเจ้า มากิ๋นหื้อผ่อบะลิดบะหลอกบะลายเนี่ย อยากข้าวตอน กิ๋นไปเตียวไปเนี่ย โอ้โห ตกหมด กิ๋นข้าวกั๋นเด้อ ข้าวตอน กิ๋นข้าวน้ำข้าวตอนกั๋นนะคะ กิ๋นข้าวกั๋นเด้อ ข้าวตอน กิ๋นข้าวน้ำข้าวตอนกั๋นนะคะ ข้าวนึ่งก็ติดมือ ลำแต๊ลำว่า เหมาะขนาด เหมาะขนาด ถ้ากิ๋นแบบนี้นะ เฮาจะเตียวไปควับพริกควับไข่ก็ได้นะ สวัสดีเจ้า วันนี้แม่ปามากิ๋นเนี่ย อ๋อ ข้าวบ่าย ข้าวบ่ายน้ำพริกหมูดำ อยากข้าวตอน อยากข้าวตอน กิ๋นกับต้มหน่อ กับข้าวเหนือกิ๋นกับมือมันตึงลำเน่อ ป้อแม่ปี้น้องล้างมือละก่อนตี้จะมากิ๋นนี่นะ ข้าวนึ่งก็ติดมือ กิ๋นข้าวกั๋นเด้อ ข้าวตอน กิ๋นข้าวน้ำข้าวตอนกั๋นนะคะ กับข้าวเหนือกิ๋นกับมือมันตึงลำเน่อ ป้อแม่ปี้น้อง ล้างมือละก่อนตี้จะมากิ๋นนี่นะ ลำแต๊ลำว่า กิ๋นไปเตียวไปเนี่ย โอ้โห ตกหมด กิ๋นกับต้มหน่อ